โรงเรียนอนุบาลจันทบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขตหนึ่ง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่เลขที่ หก ถนนสฤษดิเดช ตำบลวัดใหม่ อำเภอเมืองจันทบุรี จังหวัดจันทบุรี โรงเรียนอนุบาลจันทบุรี ก่อตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม สังกัดกรมสามัญศึกษา โดยได้รับงบประมาณจากกระทรวงศึกษาธิการ ก่อสร้างอาคารเรียนในพื้นที่โรงเรียนศรียานุสรณ์บนเนื้อที่สี่ไร่ สองงาน ปัจจุบันจัดการเรียนการสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง ถึงอนุบาลปีที่สาม และห้องเรียน English Program ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ได้รับงบประมาณให้ก่อสร้างโรงเรียนอนุบาลจันทบุรีเพิ่มเติม และให้ก่อสร้างในสถานแห่งใหม่ บนเนื้อที่ สามสิบสี่ ไร่ ตั้งอยู่ถนนท่าแฉลบ ห่างจากที่เดิมประมาณ สี่ กิโลเมตร เพื่อรองรับจำนวนนักเรียนเพิ่มมากขึ้นทุกปี โดยเปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบสอง คน วิสัยทัศน์ โรงเรียนอนุบาลจันทบุรี มุ่งจัดการศึกษาแบบมีส่วนร่วมอย่างมีคุณภาพ โดยเน้นการบูรณาการความเป็นสากลกับความเป็นไทย อัตลักษณ์ ยิ้มใสไหว้สวย เอกลักษณ์ ความรู้คู่คุณธรรม ภายใต้การบริหารสถานศึกษาโดย นายศักดินันท์ศรีไพร ผู้อำนวยการโรงเรียน นายภาคภูมิช้างใหญ่ รองผู้อำนวยการบริหารงานงบประมาณ และบริหารงานบุคคล นายภูวนาถคำมูล รองผู้อำนวยการบริหารงานวิชาการ นางสาวนิชานันท์บุรวัชรชัย รองผู้อำนวยการบริหารทั่วไป
อนุบาลงามเด่น เป็นศักดิ์ศรี สร้างคนดีมีวินัย ไฟสร้างสรรค์ เด่นภาษาจิตอาสา อนุบาลจันทร์ ผูกสัมพันธ์ บ้านรักลูกปลูกสิ่งดี เรานี้เดังพี่น้องปองรักใคร สามัคคีร่วมใจกันเต็มที่ รักรักรักกันไว้ ด้วยน้ำใจและไมตรี จากไปแล้วก็ยังมีใยสัมพันธ์
เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า เทียนที่เรืองแสงส่อง คือแสงทองส่องทาง เปล่งประกายยอมละลายให้สว่างคนหลงทางเห็นทางที่แสวง ดินเอ้ยดินไร้ค่า ใครเนามาเปลี่ยนแปลง ปั้นเป็นดาวสีทองส่องแสง คือน้ำแรงของครูทุกขีดทาง โอ้เหนื่อยมาแสนนาน งานสิ้นหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมพลิ้วผ่าน วานถามดาวเด่นนภา เป็นห่วงของ ปั้นดาวหรือเปล่านะ เพียงสัญญาจะรักพี่ก็สุขใจ
Audio Jungle.